สวัสดีค่ะ Topsibian แหล่งกักเก็บน้ำของมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณอย่างเขื่อน ที่ใครๆก็ชอบไปพักผ่อนหย่อนใจนั้น หลายคนมักจะติดใจกับมวลน้ำมหาศาล แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจู่ๆเขื่อนที่ควรจะแข็งแรง เกิดความเสียหาย จนน้ำแตกกระจายออกมา สร้างความเสียหายให้กับผู้คน ก็เป็นแบบเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ยังไงล่ะ จะมีที่ไหนบ้าง พร้อมแล้วก็ไปดูกันค่ะ เขื่อนอีเดนวิล ประเดิมกันด้วยเขื่อนดินอีเดนวิลแห่งมิชิแกนกันค่ะ ความเสียหายนี้เกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน ทำให้น้ำล้นอ่างเก็บน้ำวิกซอม ซึ่งอยู่เหนือเขื่อน และลามไปท่วมขังเขื่อนแซนฟอร์ดอีก จนโครงสร้างพังทลาย น้ำทะลักออกมาจากเขื่อนทั้งสอง ไหลท่วมบ้านเรือน และท่าเรือบริเวณใกล้เคียง เจ้าหน้าที่พบว่าสาเหตุที่ทำให้เขื่อนแตก มาจากทรายในโครงสร้างละลาย เอาง่ายๆคือไม่ได้มาตรฐานนั่นแหละ พอโดนมวลน้ำมหาศาลเข้าไป ก็เลยพังพินาศนั่นเอง แม้จะโชคดีที่มีการอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ได้ทัน แต่คนที่ปวดเฮดคือทางการ เพราะคำนวณมูลค่าความเสียหายของเขื่อน2แห่งแล้วปาเข้าไปกว่า 70,000 ล้านบาท ยังไม่รวมค่าชดเชยที่ต้องจ่ายให้ผู้เสียหายอีก เอาเป็นว่าต้องรีบตรวจสอบและซ่อมซะหน่อยแล้วล่ะ ไม่งั้นชาวบ้านมีมองค้อนตาเหลือกแน่นอน เขื่อนสมอลวูดเล็ก เป็นมหากาพย์ไม่จบไม่สิ้นของเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดจากความล้มเหลวของเขื่อน2แห่งในมิชิแกนจริงๆ โดยเริ่มจากเหตุการณ์เขื่อนอีเดนวิลและเขื่อนแซนฟอร์ด พังทลายเมื่อ 19 พฤษภาคม 2020 จนล้นมาถึงเขื่อนสมอลวูดเล็กที่อยู่ใกล้เคียง หากดูภาพจากโดรน จะเห็นว่าน้ำไหลผ่านเขื่อน ขณะที่รถปราบดินก็พยายามดันก้อนหินลงไปในน้ำเพื่อสกัดกั้นการไหลของกระแสน้ำและเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ทางรัฐต้องการประกาศภาวะฉุกเฉิน แจ้งให้ผู้อยู่อาศัยอพยพไปยังที่พักพิงในท้องถิ่น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของเขื่อนนะ เป็นเพราะได้รับผลกระทบจากเขื่อน2แห่งที่แตกไปก่อนหน้านี้ต่างหาก อย่างนี้เรียกว่าอยู่ดีๆก็ซวยได้หรือเปล่านะ เขื่อนโอโลวิล ใครเห็นภาพนี้คงต้องร้องโอ้โหดังมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมทางระบายน้ำเขื่อนโอโลวิลถึงพังพินาศเบอร์นี้เนี่ย นั่นก็เป็นเพราะในปี 2017 เกิดฝนตกหนักมาก จนรอยแตกเล็กๆขยายเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ แต่จะเข้าไปซ่อมแซมก็ไม่ได้ ต้องรอจนกว่าระดับน้ำลด ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้คนบริเวณริมแม่น้ำเฟเธอร์ใต้เขื่อนออกไปราว 200,000 คน รวมถึงการเคลื่อนย้ายโรงเพาะเลี้ยงปลาเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายก่อน โดยหลังจากเกิดเหตุ ทางคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการพลังงานแห่งสหพันธรัฐ ก็สั่งให้กรมทรัพยากรน้ำในแคลิฟอร์เนีย รวบรวมผู้เชี่ยวชาญออกไปประเมินความเสียหาย และดำเนินการซ่อมทันที เพื่อให้ทันต่อการป้องกันน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากในปีต่อไป เรียกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ประชาชนกับหน่วยงานรัฐก็ตื่นตัว และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ เขื่อนหิมาลัย เทือกเขาหิมาลัยอาจจะขึ้นชื่อเรื่องความสวย แต่ความอันตรายก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ เมื่อธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยในอุตตราขัณฑ์เกิดแตกตัวถล่มลงมาทำให้เกิดน้ำและโคลนไหลบ่าฉับพลันปะทะกับเขื่อนจนแตกก่อนจะพัดพาโคลนและเศษซากอื่นๆกระจายไปทั่วเมือง น่ากลัวเอามากๆ นอกจากจะทำให้โรงไฟฟ้าและสิ่งก่อสร้างรวมถึงถนนหนทางเสียหายแล้ว น้ำโคลนได้ส่งผลต่อระดับน้ำในเมือง อีกทั้งยังสร้างปัญหามลภาวะในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วย ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียว โดยประชาชนบริเวณดังกล่าว ต่างก็พุ่งเป้าไปที่โครงการไฟฟ้าพลังน้ำ เนื่องจากต้องระเบิดต้นไม้และขุดอุโมงค์ ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม จนอาจทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ส่งผลให้น้ำแข็งละลายง่าย และถล่มลงมานั่นเอง เขื่อนทะเลสาบเดลี เขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานประจำไอโอวาที่สร้างขึ้นในช่วงปี 1922 ถึง 1929 นั้น ใครจะไปเชื่อว่าจะเกิดเรื่องชวนช็อกได้ โดยวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2010 หลังจากได้รับปริมาณน้ำฝนยาวนานต่อเนื่องถึง 12 ชั่วโมง ตัวเขื่อนที่ควรจะทนทาน กลับไม่สามารถต้านแรงน้ำได้ จนในที่สุดเขื่อนก็แตก ทำให้น้ำทะลักออกมาสูงสุดเกือบ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำในทะเลสาบเดลีถูกระบายออกไปจนลดระดับลงไปราวๆ 3 เมตร ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมไปทั่วเมือง จากการตรวจสอบ พบว่ามีการกัดเซาะภายในเขื่อน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยอมรับว่ามีประตูระบายน้ำที่เสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้ แม้จะดำเนินการซ่อมแซม แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการระบายน้ำ และมาเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว แน่ละประชาชนบ่นกันทั้งเมือง เอาเป็นว่ารีบๆซ่อมหน่อยนะ เขื่อนเสียวล่างตี จากความอลังการของมวลน้ำมหาศาลแบบในคลิป หลายคนคงช็อกตาตั้ง และคิดว่าเขื่อนแตกแล้วแน่ๆ แต่เราจะบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่อย่างใด มันคือการปล่อยน้ำจากเขื่อนเสียวล่างตี ที่คอยกักเก็บน้ำในแม่น้ำเหลือง เพื่อระบายน้ำออกก่อนฤดูน้ำหลาก ราวๆช่วงปลายเดือนมิถุนายนของทุกปี ป้องกันเขื่อนแตก หรือร้าวจนรองรับน้ำไม่ไหวนั่นเอง และแน่นอนว่าด้วยความอลังการงานสร้างตอนที่น้ำไหลออกมามากมายทำให้ในแต่ละปีนักท่องเที่ยวหลายพันคน จะพากันแห่ไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเหลือง เพื่อดูการปล่อยน้ำจากเขื่อน ส่วนจะได้อรรถรสในการชมบรรยากาศขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วย แต่ใดๆก็คือ ตอนปล่อยน้ำนี่น่ากลัวเอาเรื่องเลยนะ ว่าไหม เขื่อนซินฟา เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม ปี 2021 เกิดเหตุเขื่อนซินฟาในมองโกเลียพังทลายลงมาทั้งแถบหลังน้ำล้นสันเขื่อน จากภาวะฝนตกหนักสะสมเหนือเขื่อนกว่า 200 มิลลิเมตร ภายในเวลา 2 วัน แม้ว่าจะมีช่องระบายน้ำล้นขนาดใหญ่ และช่องทางระบายน้ำฉุกเฉินที่อยู่ด้านล่าง แต่ก็ไม่อาจสู้กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้ ทำให้น้ำโคลนพากันไหลออกมา และกลืนกินพื้นที่กว่า 200 ตารางกิโลเมตรให้จมอยู่ใต้น้ำ แม้จะโชคดีที่ช่วยประชาชนเอาไว้ได้ แต่สิ่งก่อสร้างและสาธารณูปโภคก็ไม่รอด เสียหายหลายล้านกันเลยทีเดียว ก็หวังว่าทางผู้เกี่ยวข้องจะดำเนินการซ่อมแซม และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะคะ เพราะพายเรือหรือว่ายน้ำตอนน้ำท่วมไม่ได้สนุกอย่างที่คิดเลยจ้า เขื่อนสเปนเซอร์ หลังเกิดพายุใหญ่และฝนตกหนักในวันที่ 14 มีนาคม 2019 ทำให้มวลน้ำและแพน้ำแข็งถาโถม พัดพาท่อนซุง และก้อนน้ำแข็งหนา 60 เซนติเมตร ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า 2 ตัน พัดไปอุดประตูเขื่อนสเปนเซอร์ จนเกิดแรงดันสูง จนตัวเขื่อนต้านไม่ไหว และพังทลายลงมา ทำให้มวลน้ำมหาศาลและตะกอนต่างๆที่ตกค้างพัดพาออกไปสู่ภายนอก สร้างความเสียหายไปทั่วบริเวณ ทำเอาผู้เชี่ยวชาญหลายคนนั่งกันไม่ติด รีบมาตรวจสอบหาสาเหตุ โดยสันนิษฐานว่าฝนที่ตกหนัก ได้ละลายน้ำแข็งในแม่น้ำดิโอบาลาจนแตก และไปอุดตันทางระบายน้ำ เนื่องจากเขื่อนตั้งอยู่ในที่ซึ่งมีการไหลผ่านของน้ำแข็งเป็นประจำ แต่ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะ ตามรายงานกล่าวว่าก้อนก็เกือบเท่ารถบรรทุกเลยแน่ งานนี้เลยต้องมาปรับปรุงโครงสร้างวิศวกรรมใหม่ เพื่อให้น้ำแข็งและตะกอนต่างๆ สามารถไหลผ่านได้สะดวกขึ้น อีกทั้งยังต้องตรวจสอบอยู่เสมอ ไม่ให้เกิดอีกเป็นครั้งที่2ค่ะ เขื่อนซีตูกินตุง เหตุการณ์นี้ถ้าจะบอกว่าเป็นเหมือนคลื่นยักษ์ย่อมๆก็ไม่ผิดเท่าไหร่ เพราะเมื่อปี 2009 เขื่อนซีตูกินตุงที่อยู่ใกล้กับกรุงจาการ์ตา ได้เกิดการขัดข้องจนพังทลาย ทำให้เขื่อนพื้นที่เก็บน้ำราว 3.1 ตารางกิโลเมตร ซึ่งบรรจุน้ำไว้ 2 ล้านลูกบาศก์เมตร ปล่อยคลื่นน้ำจำนวนมหาศาลซัดสู่ที่อยู่อาศัยและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ตลอดจนทรัพย์สินเสียหายเป็นบริเวณกว้าง จากมรสุมและฝนตกหนักกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ตาม หลังจากการวัดปริมาณน้ำฝน พบว่าไม่ได้มากพอจะทำให้เขื่อนแตกได้ แต่น่าจะมาจากการถูกกัดเซาะ ตลอดจนอาจมีการรั่วไหลในบางจุดที่มีรอยแตกร้าวมากกว่า ซึ่งทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็บอกไว้ว่าจะทำการวิเคราะห์ และแก้ไขเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคตค่ะ เขื่อนแตกที่ลาว จากความตั้งใจเดิมของรัฐบาลลาว ที่ต้องการให้โครงการไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อย ทางตอนใต้ของประเทศเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย แต่หลังจากการพังถล่มในปี 2018 ก็ทำเอาทรุดไปไม่น้อย เพราะกระแสน้ำที่พุ่งกระฉูดไหลนองออกมาทำเอาพื้นที่ใกล้เคียงราบเป็นหน้ากอง ไม่เพียงเท่านั้น ยังลามข้ามไปพรมแดนกัมพูชาอีกต่างหาก เผื่อแผ่แบบไม่ต้องรออีกฝ่ายตอบรับกันเลยทีเดียว จากความเสียหายในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมายอมรับว่า ก่อนหน้านี้ได้พบรอยร้าวเกิดขึ้นในบางส่วนของเขื่อน แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ในทันที ขณะที่ประชาชนเมาส์กันไปต่างๆนานาว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดในงานวิศวกรรมก็ได้ ถึงจะซ่อมแซมและชดเชยให้ผู้เสียหายในเวลาไม่นาน ด้วยงบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาท แต่ก็ยังมีหลายคนอดกังวลไม่ได้ แบตเตอรี่แห่งเอเชียนี้จะมีชะตากรรมเป็นแบบไหน โปรดติดตามกันต่อไปนะคะทุกคน เขื่อนเทตัน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความวอดวายอยู่ที่นั่นจริงๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าหลังจากเจ้าหน้าที่เขื่อนเทตันทราบว่ามีน้ำรั่วซึมออกมาตรงฐานใต้เขื่อน ในช่วงเช้าวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1976 จึงใช้รถตักดินในการตักดินกับหินนำไปถมหวังอุดรอยรั่ว แต่ไม่สำเร็จ รอยรั่วเกิดขยายตัวขึ้นจนเป็นร่อง ก่อนจะถล่มลงในช่วงเที่ยงวัน ปล่อยน้ำในอ่างเหนือเขื่อนทั้งหมดไหลบ่าลงมาในอัตรากว่า 57,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เข้าท่วมตัวเมือง ไร่นา และปศุสัตว์ ไกลไปถึงที่ราบแม่น้ำสเน็กเป็นบริเวณกว้างนับ 10 ตารางกิโลเมตร ประเมินแล้วความเสียหายรวมกว่า 70,000 ล้านบาท ส่วนสาเหตุก็มาจากการอัดรากฐานคันดิน ที่ยึดกับชั้นหินไม่แน่นพอ ทำให้น้ำเหนือเขื่อนซึ่งมีแรงดันสูง แทรกผ่านชั้นหินมาโผล่ฝั่งใต้เขื่อนได้ พอดินเปียกมันก็เริ่มทรุดตัวลง จนเป็นโพรงใหญ่ขึ้น และไล่อุดไม่ทันนั่นเองค่ะ เขื่อนแคนยอนเล็ก พายุฝนฟ้าคะนองสองลูกที่ถล่มพื้นที่ใกล้เคียงเซาท์ดาโกตาเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 1972 ทำให้พื้นดินอิ่มตัวจนไม่อาจซับน้ำได้ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่มากเกินไป ส่งผลให้น้ำในเขื่อนแคนยอนเล็กพุ่งสูง แม้ประตูระบายน้ำของเขื่อนจะถูกเปิดออก แต่ไม่นานก็อุดตัน เนื่องจากมีเศษขยะพัดเข้าไปมากมาย เจ้าหน้าที่เลยเข้ามาช่วยกันจัดการ แต่ภารกิจนั้นก็ถูกขวางด้วยเรือจากริมทะเลสาบ ที่พัดมาติดอยู่ที่ช่องระบายน้ำ ตามด้วยเศษซากอื่นๆจำนวนมากไหลมากองรวมกันอีก ถูกปิดกั้นขนาดนี้ ระดับน้ำได้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไหลล้นท่วมคันดิน และทำให้เขื่อนแตกน้ำกระจาย ไหลนองเข้าท่วมพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยความเร็วน้ำราว 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เสียหายหลายล้านอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย